ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเช้าวันอังคารเนาะ ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตครับ แล้วก็มาทำการดามครับ ดามกิ่งพันธุ์ที่เราเสียบนะ ตอนนี้ก็อายุของมันก็ หกสิบเก้า วันครับ หลังการแกะแผลและตัดยอดไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นก็เอาเทปพันตายางครับ โดยการลอกเนาะ ลอกแบ่งครึ่งเนาะ แล้วก็ความยาวก็ไม่จำเป็นครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมัด มัดสะดวกเราดีกว่าครับ แล้วก็ถามว่าดามไปกี่ครั้งแล้ว ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพาไปดูเลย ครับ การดามของเรานะครับ ก็ดามเอาไม้ไผ่เนาะ เอาไม้ไผ่มาดามไว้ แล้วก็ดามครั้งแรกคือดามตรงกิ่งพันธุ์ที่เราเสียบเข้าไปเนาะ เสร็จแล้วพอมันสูงขึ้นสักหน่อยเราก็ดามเพื่อไม่ให้มันโยกครับ เพื่อมันโยกไม่ให้ ตอที่เราเสียบเข้าไปเนาะ เกิดอาการเสียหายและฉีกขาดได้ครับ เนื่องจากเนื้อเยื่อมันยังสมานไม่เต็มที่ครับ เสร็จแล้วการดามครั้งที่สามคือ เมื่อวานครับ เมื่อวานฝนตกเนาะ แล้วก็มีลมที่แรงครับ มีลมที่แรงเราก็มาดามในส่วนของยอดเนาะ ยอดที่มันโยกไปโยกมาครับ เผื่อไม่ให้ยอดมันหัก เพียงแต่ว่าข้างล่างนี้มันก็ไม่น่าจะหักแล้วเนาะ เราก็ต้องรักษายอดนี้ไว้ เสร็จแล้วมาดูความสูงครับ หกสิบเก้าวัน หกสิบเก้าวันหลังการเสียบข้าง ครับเพื่อนๆครับ ก็ตลับเมตรเนาะ จากกิ่งที่เราเสียบเข้าไป กิ่งที่เราเสียบเข้าไปเนาะ สูงขึ้นมา ขอไปเพื่อนๆนะครับ ครับ สูงขึ้นมานี่เจ็ดสิบเนาะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าเซนครับ ประมาณเจ็ดสิบเก้าเซนเนาะ จากยอด ยอดกระโดงเลย ก็เป็นกิ่งพันธุ์หมอนทองครับที่เสียบเข้าไป ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูต้นที่ยังไม่มีการดามเนาะ ต้นนี้ดามแล้วครับ แล้วก็ใบมันก็ กิ่ง ต้นทุเรียนพื้นบ้านเนาะ ที่เรารองรับในการสังเคราะห์แสงก่อน ช่วยหาอาหารก่อนครับ มันก็พัด เมื่อวานลมแรงมากครับ มันพัดจนกิ่งมันพับมาทางนี้เลยครับ เราก็ต้องมาดูว่ามันสามารถพับจนทำให้กิ่งยอดเราเสียหายหรือเปล่า ซึ่งมันกิ่งยาวมากครับ เราก็ต้องมาตัดแต่งอีกทีนะ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปครับ มันอาจจะทำให้กิ่งพันธุ์เราเสียหายได้ครับ เพื่อนๆครับ ก็แมลงลงแล้วเนาะ เป็นแมงค่อมทองครับ เนี่ยครับ กัดกินใบ เดี๋ยวก็ต้องใช้สารเคมีครับ ในการ กำจัดมัน เรามาดูต้นที่ยังไม่ได้ดามกันนะครับ เพื่อนๆ อ๋อ ต้นนี้ดามแล้วครับ หนึ่งจุดเนาะ สองจุด แล้วก็จุดที่สามข้างบนนี้ครับ ก็ แถวนี้ก็น่าจะดามแล้วเนาะ มันก็แตกยอด แข่งกับกิ่งประธาน เดี๋ยวอีกสักพักครับ พอใบมันเริ่มมีน้ำหนักเนาะ มันก็จะถ่วงลง มันก็จะถ่วงลงเลยครับ ตอนนี้มันก็ยังชันอยู่เนาะ เนื่องจากความแข็งของตรงข้อต่อมันก็ยังมีอยู่ มันก็ยังชันอยู่เดี๋ยว พอมีน้ำหนักของใบที่ เกิดขึ้นมาใหม่ มันก็จะโน้มลงไป เราก็ต้องคอยมาสังเกตอีกทีนึงครับ เพื่อไม่ให้มันรกจน รกจนเกินไปเนาะ เพื่อนๆครับมาดูต้นนี้กันครับ เนื่องจาก ไม้ที่เราปักเนาะ ไม้ไผ่ที่เราดามไว้ มันสั้นจนเกินไปครับ มันสั้นจนมันเกินเกินยอดที่เราเสียบเข้าไปครับ เนี่ยครับ ยอดมันสูงสูงเกินที่ ไม้ไผ่จะดามได้ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องหาหาไม้ไผ่ที่ยาวกว่านี้เนาะ เดี๋ยวเราต้องหาไม้ไผ่ที่ยาวกว่านี้ครับ เนื่องจาก มันใหญ่แล้วพอเรามัดเสร็จมันเอียงครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ยอดมันเอียงโน้มมาทางนี้ครับ แล้วก็พวกแมลงเนาะ แมลงก็มากัดกินแล้วผมไม่ได้ดู สองวันครับ เนื่องจากเมื่อวานไม่ได้เข้ามาเนาะ ไม่ได้เข้ามาดูสวน มันก็กัดกินเร็วมากครับเพื่อนๆ เดี๋ยววัดดูครับต้นนี้มันจะสูงเท่าไหร่ครับ ครับเพื่อนๆครับ ไม่รู้ว่าจะชัดไหมเนาะ ก็วัดจากกิ่งกิ่งที่เราเสียบเข้าไปเลยครับ สูงก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองเนาะ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ประมาณนี้ครับ แล้วก็กิ่งมันก็พุ่งไม่หยุดเลยเนาะ เนื่องจากมันเป็นต้นอ่อน เป็นกิ่งอ่อนครับ แล้วก็ การส่งอาหารของต้นพื้นบ้านมันก็ กำลังไปได้ดีครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นเนาะที่ไม้ไม้ค้ำมันสั้นจนเกินไปครับ สั้นจน ยอดที่เสียบเข้าไปใหม่นี้มันสูงสูงกว่าไม้ดามนะครับ ก็ต้องหาไม้มาเปลี่ยนเนาะเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย ตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะโอเคครับในการดามกิ่งที่เราเสียบเข้าไปเนาะ เนี่ยครับ มันก็สูงราวๆเดียวกันครับประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าเซนแปดสิบเซนครับ ต้นนี้ก็น้องใหม่เนาะน้องใหม่ล่าสุดเลย ก็ใบมันก็พับ เป็นต้นทุเรียนพื้นบ้านเนาะต้นต่อพื้นบ้านแล้วก็ใบต้นทุเรียนพื้นบ้านครับมันก็พับมาชนกันทางนี้หมด โดยที่ว่ากิ่งพันธุ์มันยังไม่เสียหายเนาะ เพื่อนๆครับต้นนี้มันติดอยู่สองตาครับสองตาเนาะและอีกตาหนึ่งมันน่าจะแห้งไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องตัดทิ้งก่อนครับ เพื่อไม่ให้มัน แห้งลงมาเรื่อยๆเนาะ ครับมาดูต้นนี้ครับยังไม่ได้ดามเนาะ เพื่อนๆครับ เราดามไปครั้งหนึ่งครั้งที่สองเนาะส่วนครั้งที่สามยอดมันก็ไปแบบ เป็นยอดผักบุ้งเลยครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาดามตรงนี้เนาะดามอีกทีหนึ่ง อ้าวหลังจากดามเสร็จครับมันก็อยู่ในลักษณะแบบนี้เนาะ ดามสามครั้งไปแล้ว ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะผมว่าเนาะ เนื่องจาก เอ่อ ร่องรอยที่เราเสียบเข้าไปเนาะมันจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับมันใกล้จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วแล้วก็มันสามารถอยู่ด้วยตัวมันเองได้เนาะ ผมก็ไล่ทีละต้นครับทีละต้นเนาะในการเสียบข้างครับเพื่อนๆครับต้นนี้อุ้ยกิ้งก่าเนาะ เราก็เสียบไปแล้ว อ่าไม่ใช่เสียบครับเราก็ดามไปแล้วหนึ่งเนาะเพียงแต่ว่าผ้าเทปมันหล่นลงมาต่ำต่ำแล้วเราก็ต้องทำการ ดามใหม่ครับเดี๋ยวดามใหม่เนาะ โอเคครับเพื่อนๆก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตไปในตัวเนาะหกสิบเก้าวันหลังการเสียบ เสียบข้าง โซนข้างล่างนี้ก็เป็นโซนของหมอนทองครับส่วนข้างบนทางโน้นก็กิ่งเบญจพรรณครับก็เป็นพวกมูซันคิงหนามดำโอชีแล้วก็พวงมณีเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆครับในการติดตามรับชมในคลิปนี้ขอบคุณครับ